วันนี้มีความหวังกับพรรคการเมืองที่มาทั้ง 8 พรรคอย่างไรบ้างในการกำหนดอนาคตเด็กไทยบนโลกออนไลน์คะ
ค่ะก็หวังว่าพรรคที่ได้มาจากการเลือกตั้งนะคะ อย่างโปร่งใสในครั้งนี้นะคะ ก็อยากจะให้ ถามว่ามีความหวังอย่างไร ก็มีความหวังว่าจะมีการรื้อโครงสร้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเบิกงบหรือว่านโยบายที่มันล้าหลังต่างๆนะคะ เพื่อให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้รับการป้องกันได้รับการปกป้อง แล้วก็ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ในอนาคตต่อไปนะคะ ก็ วันนี้ที่ได้มาร่วมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า มีความหวังกับการเมืองไทยหลังจากที่ได้ฟังวิสัยทัศน์ของท่านผู้สมัครหลายๆท่านค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ วันนี้พรรครวมไทยสร้างชาติมีเป้าหมายในการที่จะกำหนดอนาคตเด็กไทยบนโลกออนไลน์ตามแนวทางที่เครือข่ายเสริมสร้างอินเทอร์เน็ตปลอดภัยประเทศไทยนำเสนอให้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับแนวทางนะคะ ก็วันนี้จากการที่ได้รับข้อเสนอ แล้วก็ได้รับฟังความเห็นของน้องๆ รวมถึงเครือข่ายที่นำเสนอเรื่องของเด็กและเยาวชนกับความเสี่ยงบนโลกออนไลน์หรือว่าข้อเสนอต่างๆ ที่อยากจะให้เราดูแลบนโลกออนไลน์ค่ะ ยินดีที่จะนำข้อเสนอทั้งหมดเนี่ยเข้าเสนอกับหัวหน้าพรรคแล้วก็นำไปสู่การเป็นนโยบายของพรรคต่อไปค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้เป็นรัฐบาล ก็ยินดีที่จะขับเคลื่อนนโยบายเหล่านี้นะคะ ให้ถึงที่สุดค่ะ
มีโอกาสจะเป็นรัฐบาลมากน้อยแค่ไหนคะประเมินสถานการณ์ตอนนี้
ต้องบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ แต่ว่าถ้าประเมินก็มีโอกาสค่ะ <laughs> ประเมินแบบเข้าข้างตัวเองก็ทุกคนต้องประเมินแบบเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนก็มีโอกาสค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นก็ยินดีที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราขับเคลื่อนมานานแล้ว แล้วก็เราไม่ได้มองแค่ว่าเด็กเยาวชนเป็นอนาคตของประเทศ แต่เรามองว่าเขาเป็นทั้งปัจจุบันและอนาคตของประเทศ เพราะฉะนั้นการที่เราสร้างปัจจุบันให้ดีเนี่ยอนาคตมันก็ย่อมดีด้วยแน่นอนค่ะ
ค่ะนี่คือผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติคุณสุพิชยาชัยดิษฐ์ค่ะ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะคุณณัฐวุฒิบัวประทุมค่ะกับวันนี้งานที่เครือข่ายเสริมสร้างอินเทอร์เน็ตปลอดภัยประเทศไทยนำข้อมูลมานำเสนอและพรรคก้าวไกลจะดำเนินการในเรื่องที่เป็นข้อเสนอเพื่อกำหนดอนาคตเด็กไทยบนโลกออนไลน์อย่างไรบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหลายเรื่องก็เป็นเรื่องที่เราตั้งใจจะทำอยู่แล้วนะครับมีการศึกษาแต่หลายเรื่องก็เป็นเรื่องใหม่เลยนะครับเป็นข้อมูลใหม่ที่เราได้รับรู้ครั้งแรกจากเวทีนี้นะครับถือว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับในแง่ของการพัฒนานโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับผมเรียนเบื้องต้นว่าเราให้ความสำคัญกับประเด็นเรื่องของการ cyberbullying นะครับการรังแกกันการล่อลวงการ grooming นะครับแม้กระทั่งเรื่องการเหยียดเพศนะครับอย่างแรกเลยก็คือเราพยายามจะสร้างครับหลักสูตรที่มีความเข้าใจต่อเรื่องเพศแล้วก็การเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนทุกคนนะครับ LGBTQ พี่น้องชาติพันธุ์เด็กที่อยู่ในสถานะที่ไม่เท่าเทียมกันซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับอย่างที่สองผมเรียนว่าหลายเรื่องเนี่ยนะครับมันคาบเกี่ยวเป็นเรื่องของการกระทำคดีหรืออาชญากรรมนะครับเราก็เน้นกระบวนการรองรับเรื่องต่างๆเนี่ยที่เป็นมิตรมากยิ่งขึ้นนะครับต้องมีตำรวจหญิงทุกสถานีต้องมีตำรวจที่เข้าใจเรื่องแบบนี้นะครับเพราะว่าหลายเรื่องเนี่ยเป็นเทคนิคทางออนไลน์เป็นเทคนิคในเชิงเทคโนโลยี ซึ่งต้องการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะบางครั้งผู้กระทำอาจจะอยู่ในต่างประเทศ ก็ต้องมีการเชื่อมโยงไปในต่างประเทศนะครับ ที่ต้องมีการดำเนินการครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เรายังมองว่าออนไลน์มีทั้งข้อดี แล้วก็ข้อที่ต้องพึงระวังนะครับ ในแง่ข้อดีก็คือว่าเราก็ยังเน้นว่าจะต้องสร้างแพลตฟอร์มครับหรือสายด่วนต่างๆนะครับ ที่รองรับปัญหา ความจริงเด็กอาจจะพูดกับใครสักคนหนึ่งในโรงเรียน เด็กอาจจะเล่าให้ครอบครัวฟัง หรืออยากจะเลือกที่จะโทรสายด่วน หรือระบบแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ เราก็ต้องสร้างแพลตฟอร์มที่เป็นมิตรที่จะรองรับปัญหาครับ เพราะว่าหากปล่อยไปนะครับ เด็กรายเดียวอาจจะนำไปสู่การทำร้ายตัวเอง โดนทำร้ายจนเสียชีวิต หรือถูกล่อลวงไปกลายเป็นเหยื่อของการแสวงประโยชน์ในทางเพศ ซึ่งผมคิดว่าเรื่องแบบนี้พรรคการเมืองยอมไม่ได้ครับ สังคมก็ยอมไม่ได้ครับ เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องช่วยกันในแง่ของการปกป้องคุ้มครองเด็กครับ บางส่วนมีนโยบายอยู่แล้ว บางส่วนเวทีนี้จะนำไปสู่การพัฒนานโยบายของพรรคก้าวไกลเพิ่มเติมครับ
ค่ะและนี่คือความหวังที่เราหวังน่าจะหวังได้นะคะจากรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณณัฐวุฒิบัวประทุมวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
กับผู้อำนวยการสำนัก 11 ของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะคะนั่นคือคุณยานีรัตน์บริรักษ์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะคุณสู่หรือคุณยานีวันนี้มาในฐานะผู้สนับสนุนด้วยและผู้ที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้เพื่อให้อนาคตเด็กไทยบนโลกออนไลน์เป็นไปอย่างสดใส วันนี้งานเป็นอย่างไรบ้างบรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ไหมคะ
ต้องขอบพระคุณพรรคการเมืองทุกพรรคค่ะที่เห็นความสำคัญของนโยบายปกป้องและคุ้มครองเด็กจากสื่อออนไลน์แล้วก็มาร่วมกันตั้ง 8-9 พรรคนะคะแล้วก็แต่ละพรรคเนี่ยให้ข้อเสนอที่เป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนชีวิตวิถีชีวิตของเด็กไทยในโลกออนไลน์แล้วก็โลกเสมือนจริงแล้วโลกทางกายภาพอย่างเป็นไปได้แล้วก็มุ่งไปสู่ภาพรวมในอนาคตนะคะในการที่จะมาช่วยให้เด็กไทยเนี่ยเกิดความมั่นใจในการที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์แล้วสร้างประโยชน์จากโลกออนไลน์ได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะและในลำดับต่อไปจะมีกระบวนการติดตามประเมินผลว่าเอ๊ะพรรคการเมืองทำให้เรามีความฝันแล้วฝันเราจะเป็นจริงไหมสสสจะติดตามอย่างไรหรือไม่คะ
เรามีการมอบสมุดปกขาวนะคะซึ่งเป็นการกลั่นกรองคัดกรองจากการวิเคราะห์ข้อเสนอเชิงนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องคุ้มครองเด็กจากสื่อออนไลน์นับจากนี้ไปเนี่ยท่านได้ให้คำมั่นสัญญาเนาะให้วิสัยทัศน์ในการที่จะช่วยดูแลเด็กไทยนะคะต่อจากนี้เนี่ยเครือข่ายปกป้องคุ้มครองเด็กจากสื่อออนไลน์หรือว่าอินเทอร์เน็ตปลอดภัยเนี่ยค่ะก็จะคอยติดตามผลงานแล้วก็การขับเคลื่อน นโยบายเหล่านี้ค่ะที่ท่านได้ให้คำมั่นสัญญาไว้นะคะว่ามันเป็นไปได้แค่ไหนแล้วเราก็จะติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะไม่ใช่แค่การติดตามอย่างเดียวแต่ว่าเราจะร่วมสนับสนุนให้เกิดการปฏิบัติจริงให้เกิดการขับเคลื่อนนโยบายหรือว่าแนวปฏิบัติทุกอย่างที่อยู่ในเวทีแห่งนี้นะคะให้เป็นไปได้ค่ะ
ค่ะนี่คือคุณยานีจากสำนัก 11 สสสวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ คุณวาสนาก้าวนพรัตน์นะคะผู้อำนวยการมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กแล้วก็คุณภูษาศรีวิลาศนะคะจากเครือข่ายสิทธิเด็กประเทศไทยวันนี้สองท่านมาเข้มแข็งมากในการเรียกร้องกับพรรคการเมืองต่างๆตั้ง8พรรควันนี้เป็นไปตามความคาดหวังแค่ไหนคะคุณวาสนาคะ
แค่ฟังเขาพูดก็สมหวังนะเราคิดว่าพรรคการเมืองเนี่ยเขาเป็นคนที่จะต้องทำเป็นตัวแทนของประชาชน
ค่ะ
ถ้าเขามีความรู้ความเข้าใจอ่ะเราคิดว่าเขาจะเป็นปากเสียงแล้วก็ช่วยผลักดันให้เกิดการพัฒนาในเรื่องการปกป้องคุ้มครองเด็ก
ค่ะ
คือประเทศเราเนี่ยเป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กมา30กว่าปีแล้วเนาะเราก็อยากเห็นความขับเคลื่อนนะคะเพราะว่ามันมีหลายแง่มุมวันนี้เราพูดถึงภัยออนไลน์แต่ว่าภัยที่เกิดขึ้นกับเด็กมันมีหลายแง่มุมบ้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราอยากจะช่วยกันรณรงค์ยุติการใช้ความรุนแรงต่อเด็กในทุกรูปแบบและในทุกสถานที่ค่ะ
ใช่ ค่ะทำงานเข้มแข็งมานานมากพี่วาดส่วนพี่กบนะคะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นพี่กบก็มาวันนี้มามอบด้วยแล้วก็มาดูหน้าตาแล้วมีความหวังมีความฝันไปพร้อมกับพรรคการเมืองทั้ง8พรรคด้วยหลังจากนี้จะติดตามอย่างไรคะพี่กบคะ
คิดว่าคงติดตามทั้งในเรื่องของหลังจากที่ไม่ว่าจะเป็นพรรคที่ได้รับเลือกเข้าไป หรือว่าพรรคที่จะเข้าไปอยู่นะคะ เรามองทั้ง 8 ท่านเนี่ยว่าเป็นความหวัง แล้วก็ถ้าดูอายุของผู้สมัครหรือผู้ที่มาประกาศนโยบายแนวนโยบายวันนี้เราจะเห็นเลยว่าเป็นเจนที่พวกเราจะอยู่กับเขาอีกหลาย ๆ ปีไปข้างหน้านะคะ
ค่ะ
เพราะนั้นเรารู้สึกว่าดีใจที่เขาเริ่มมองเห็นในบางประเด็น
ค่ะ
แต่ว่าในบางประเด็นเราก็รู้สึกว่าถ้าเราได้มีโอกาสทำงานอย่างที่คุณวาสนาเสนอแพลตฟอร์มว่า
เดี๋ยวเจอกัน
น่าจะมีโอกาสให้ภาคประชาสังคม แล้วก็ตัวแทนของเด็กเยาวชนเนี่ยได้มีโอกาสได้พูดคุยในประเด็นที่เราต้องการการปกป้องคุ้มครอง แล้วก็การส่งเสริมสุขภาวะที่ดีให้กับเด็กเยาวชน และรวมถึงครอบครัวด้วยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะจะบอกว่าบอกอาจารย์จิ๊บอย่างนี้ว่าในท้ายเล่มที่เรามอบให้เนี่ย
เป็นไงคะ
เรารวบรวมเนี่ยเรียนขอให้คุณภูษาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขายุ่งมากเลยนะถ้าเรารวบรวมลิงก์ความรู้ต่างๆใส่ไปเลย
อืมค่ะ
เขาก็จะสามารถ access ได้แล้วก็กำหนดนโยบายได้เราคิดว่าข้อมูลมันคืออำนาจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้ที่อยู่ในฐานะตรงส่วนนั้นจะกำหนดนโยบายภายใต้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะและหลังจากนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะหลัง 14 พฤษภาคมเครือข่ายสิทธิเด็กประเทศไทยจะขับเคลื่อนอย่างไรที่เป็นรูปธรรมไหมเพื่อนอกจากเสนอว่าควรจะมีแพลตฟอร์มหรือมีเวทีพบกันกับเด็กและผู้ทำงานเกี่ยวกับเด็กเนี่ยเราจะแสดงออกอย่างไรเพื่อจะบอกว่าเราเอาจริงนะ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเราพูดถึงว่าในปกตินะในประเด็นที่เราขับเคลื่อนเนี่ยที่เมื่อกี้พูดว่าปกติถ้าเราอยากคุยกับเขาเราขอพบแต่เราคิดว่าวันนี้เราพูดกับสาธารณะไปแล้วเราคิดว่าพวกเขาเองอาจจะต้องใช้วิธีการ ไม่เชิงขอพบเราอะเชิญให้เราเข้าไปพูดคุยนะคะแล้วก็กำหนดแผนไปด้วยกันก็ได้
อืมค่ะ
ค่ะ
เราก็จะตามเป็นทั้งลายลักษณ์อักษรและวาจานะคะ ก็ในลายลักษณ์อักษรเนี้ยเราคิดว่า ถึงรอบที่รัฐบาลไทยเราจะต้อง
ส่งรายงาน
ตอบต่อเวทีโลกนะคะ ในตัวรายงานว่าด้วยอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กว่าเราตอบโจทย์ต่อเด็กเด็กทุกคนได้ครบทุกสิทธิ์หรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวังว่ารัฐบาลนี้ช่วยขับเคลื่อนเรื่องของการรายงานต่อเวทีโลกว่าประเทศไทยเราทำตามพันธสัญญาโลกได้หรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เช็คข่าวมาแล้วเขาจะส่งภายในปีนี้แหละจริงๆแล้วอยากให้มองภาพอย่างนี้นะคะว่าถ้าเกิดว่าเราส่งรายงานไปเนี่ยคณะกรรมการ สิทธิเด็กแห่งสหประชาชาติจะช่วยเรามองว่ามีประเด็นไหนอีกบ้างที่เราจะสามารถทำให้ดีกว่าเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามี
ค่ะ
mindset แบบนี้เนี่ยเราคิดว่าเราก็คงจะต้องรีบดำเนินการ และพวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนด้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในโลกออนไลน์มันเป็นกติกาโลกนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไม่สนใจในเวทีโลกหรือประชาคมโลกที่เขาวางตัวกฎกติกาในการสื่อสารในการคุ้มครองเด็กออนไลน์อย่างไร ก็เป็นเวทีที่สำคัญนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆสำหรับผู้จัดในวันนี้นะคะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะนี่เลยคือผู้ที่ทำให้งานเราขับเคลื่อนได้ดีและต่อไปก็คงได้ทำงานร่วมกันอย่างเข้มแข็งต่อไปคุณวาสนาและคุณภูษานะคะขอบคุณทั้งสองท่านสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ